ไปจับเอาจับข้างกระดอง จับข้างกระดอง จับเลยไหม อุ้มมาเร็วเร็ว อุ้มเอา เอออุ้มเอา อุ้มทางใต้พุ่น จับแบบนี้นะจับแบบนี้นะ โอ้กระดองเต่าปิดเลยปิดกระดองแล้วมันจะที่ย่างข้ามไปพุ่น ข้ามไปหนอง ไป เต่าข้าเจ้าก่อน ว้า เรื่องไปปล่อยหนองปะ ไปปล่อยหนองปะ ฮะ มาจากไหนเนี่ย มันคือข้ามมาจากทางนี้ เต่าเขาเจ้าเลี้ยงเหรอ <laughs> ไปตัง ไปอันนี้เดี๋ยวมันเงยหัวขึ้นละ เดี๋ยวมันเงยหัวขึ้นละ เดี๋ยวตังมันเงยหัวขึ้นละเจ้าอยากไปเลี้ยงมันจ้ะ อยากไปเลี้ยงยัง โอ้ยบอดอก เดี๋ยว ไปแล้วไปไป ไปไป
ยังไม่ไปเลย
หืม
เต่ายังไม่ไปล่ะ
เต่ามันไม่ยังไม่เอาไปไปก่อนไปเอากลับไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วไหม
เต่ามันไม่ไปล่ะ
บ๊ายบายแล้วไหมบ๊ายบาย
เต่ามันก็ไม่ไป
<laughs> เต่ามันคือไม่ไปมันไปแล้วนะมันจ้องคงเพิ่งเลย